ทำอะไร
ก็น่องไก่ ทำไม ไว้มันตอนเย็น ตัวทอดทีเดียว
ทอดทีเดียวไม่ค่อยอร่อยนะ ไว้ทอดตอนเย็นอีกก็ได้
สามชิ้น สองชิ้น
เมนูเจ๊ตุ๊กเยอะมาก
อาหารเยอะแล้วเราไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเขียวหวานจะไม่ขายไม่ออก ยังไม่สุกอีกหน่อยไอ้นิด เดี๋ยวถ่ายในจานเอาก็
ไม่เป็นไร อันนี้เป็นคลิปไปแล้ว สุกหรือยัง
วันละ
ว้าว
พอพอพอเดี๋ยวก็ โทรศัพท์กูร่วงลงไปอยู่ในนี้นะ เรียกว้าวเลย
ว้าว
ว้าวว้าว
ว้าว
มาที่จะมองไม่ดูเลย
สุกแล้วเหรอ วู้ฮู้ ไก่ทอด เจ๊ต้น
ไก่ทอดเขียวหวาน
ใส่จานใส่จาน
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ่นเลย
เร็วๆตากล้องหิวแล้ว เสร็จ วันนี้ทำอะไร
เขียวหวานไก่ค่ะ ใส่ลูกชิ้นหมูเด้งด้วย ขนมจีน เลี้ยงลูกน้อง
ต้องรอ
แซ่บๆ
ใส่ลูกชิ้นตอนไหน
ใกล้จะได้เพราะลูกชิ้นมันสุกอยู่แล้ว แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีใส่ผัก ผัดน้ำตาลหน่อย ได้ออกรสชาติ กลมกล่อม แล้วก็ ใบโหระพา พริกสดนิดหน่อย แล้วก็ใส่ลงไป ตอนสุดท้าย ปล่อยให้มัน ง่อยก่อน
ไม่ใส่ลูกชิ้นเลยเหรอ
ไม่ใส่ลูกชิ้นแล้ว
อืม
ก็เด้งเต็มหมด ลูกชิ้นหมู
มันจะ
สนใจลูกชิ้นอะไรก็ได้
พอแล้ว เขียวหวานไก่ใส่ลูกชิ้นหมู
ได้หมด ลูกชิ้นไก่ก็มีลูกชิ้นปลาก็ได้
ขอซูมตอนใส่ลูกชิ้นหน่อย สุดโอ้ สุดยอด ไอกูด